สวยๆ สีเหลืองอร่าม ปูนปูนไปแล้ว รถไฟโปปาตาตรี การเดินทางของทุกวัน ปูนปูน ค่ะ โอ้โห ตกใจ <laughs> เบิ่งใบไม้ร่วงพี่น้องจ๋า ฝนตกที่หน้าต่าง ใบไม้สีเหลือง อุ้ย สีนี่แหมพี่น้อง สีเหลืองอร่าม งามเด้เนาะ งามงามพี่น้องจ๋า มีสีเหลืองมัน สีเหลือง สีเขียว สีแห้งๆ พุ้นน่ะ ภูเขาที่เคยชอุ่มพุ่มไสว เสียงโบสถ์ ระฆังโบสถ์ ป้องแป้ง ป้องแป้ง อันนี้ถ่ายให้ดูบรรยากาศ ที่เก่าเวลาเดิม อาจจะมีการเปลี่ยน แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน เขาประกาศ งามงามพี่น้อง สีมันกำลังหล่น บรรยากาศสตารีตอนนี้ มีสีเขียว Starý Smokovec หล่น ข้างหลังภาพ ข้างหลังภาพ อุ้ย หมอกพี่น้อง เบิ่งหมอก ฝนตกบนภูเขา หมอก หมอกหนาๆ ลอยอ่องลองอ่องลองอยู่พี่น้อง ให้เจ้าลอยอ่องลอง เคียงกันลองส่องกับเขาเธอ ความสุขเล็กๆน้อยๆได้ถ่ายทอดเป็นภาพ ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋าเบิ่งใบไม้กำลังเปลี่ยนสีเมื่อวานยังสีเขียวอยู่เด้อนี่ วันนี้เปลี่ยนสีเลย